ผักแถวเยอะ ข้างในเวียนสามชั้น
เดี๋ยวต้องต้องมีเจ้าหน้าที่ดูทางขึ้นลงตรงนี้นะครับ เอ่อต้องมีเจ้าหน้าที่ ดูทางขึ้นลงตรงนี้นะครับ เอ่อฟังสายมือของบันไดเนี่ยฟังฟังฟังสายมือของบันไดนะครับ อ่าปิดได้เลยไม่เผือตรงนี้ไม่ใช่ทางขึ้นลงแต่ว่าด้านขวา ให้ให้เป็นทางขึ้นลงนะครับ เอ่อ ช่วยดูนะครับช่วยดู
โกแบงกับโกแบงเมธากรครับเชิญเทวดารับปันที่
ต้องได้รับฉันทานุมัติจากพระพ่อบ้านครับ ซึ่งในปีนี้ครับก็ได้รับฉันทานุมัติจากพระพ่อบ้านให้สามารถจัดพิธีไต่บันไดมีดได้ อ่าซึ่งนะครับท่านจะเห็นได้ว่าที่บันไดมีดจะมีธงนะครับอ่าจะมีธงลายล้อมอยู่
ที่สุดก็คือสุดยอดนะครับ ยินติ่งเตอสร้างแปลว่าสูงเสียดฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นการที่องค์ศักดิ์สิทธิ์ปีนบันไดมีดนะครับ หรือว่าไต่บันไดมีดเปรียบเสมือนฝ่าฟันอุปสรรคนะครับ ฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อที่จะไปอยู่จุดสุดยอด หรือว่าจุดสูงสุด เพราะฉะนั้นสาธุชนท่านใดที่เช่าหาบูชาธงศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ด้านบน หรือว่าเต็งลังนะครับ คู่ที่อยู่ยอดสูงสุดก็จะได้หน้าที่การงานก็จะได้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ เปิดกิจการร้านค้าก็จะได้สำเร็จเสร็จสรรพสมดังปรารถนานะครับ ก็มีเต็งลังอีกแปดคู่นะครับที่กระนาบข้างนะครับ นั่นก็คือบริวารนะครับ อยู่ยอดสุดก็จำเป็นต้องมีบริวารนะครับจำเป็นต้องมีคณะทำงานนะครับ ก็เชื่อเหลือเกินว่านี่คือความศักดิ์สิทธิ์นะครับสำริดประสิทธิเมของทางศาลเจ้าเกียวเหียของเรานะครับ พิธีกรรมพิธีการอันศักดิ์สิทธิ์ก็ถือเป็นพิธีกรรมโบราณนะครับ บันไดมีดทั้งสามสิบหกขั้นบันไดนะครับ ก็ผืนละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท เอาไปติดหน้าพระเอาไปติดหน้าบ้านนะครับ ร้านค้าติดรถติดลาติดรถติดเรือนะครับ ประสิทธิเมยิ่งนัก นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของทางศาลเจ้าเกียวเหียของเรานะครับ สาธุชนที่ประสงค์จะ เช่าหาบูชา เครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ในค่ำคืนนี้ก็แจ้งความจำนงแจ้งความประสงค์ได้ที่กองอำนวยการนะครับยอดธงธงศักดิ์สิทธิ์นะครับสำริดประสิทธิเมนะครับ การปีนบันไดมีดนะครับ ครั้งสุดท้ายของศาลเจ้าของเราเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วนะครับ สิบสาม ปีที่แล้ว เนื่องจากว่าแต่ละปีทางคณะกรรมการศาลเจ้าก็ได้ ขออนุญาตต่อองค์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ หรือว่าขออนุญาตต่อพระพ่อบ้านนะครับ พระพ่อบ้านจะอนุญาตหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับองค์ศักดิ์สิทธิ์ของพระพ่อบ้านที่จะดูว่าในปีนี้นะครับ ในปีนี้บ้านเมืองหรือว่าลูกหลานขององค์พระเป็นแบบไหนนะครับ ปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ก็ได้รับอนุญาตจากพระพ่อบ้านนะครับ อนุญาตให้มีกิจกรรมบันไดมีดหรือว่ามีการไต่บันไดมีดในปีนี้นะครับ ก็ได้รับอนุญาตจากพระพ่อบ้านส่วนในวันพรุ่งนี้ก็จะมีพิธีลุยไฟนะครับ พิธีลุยไฟก็ได้รับอนุญาตจากพระพ่อบ้านเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะครับ ฤกษ์งามก็ดีนะครับ ฤกษ์งามยามปลอดก็จะต้องเป็นเรื่องราวขององค์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ โบราณกล่าวไว้ว่าเรื่องพระก็ต้องถามพระ เรื่องคนก็ต้องถามคนนะครับอ่าเพราะฉะนั้นบันไดมีดนะครับ นั่นคือสุดยอดนะครับ สุดยอดที่สุดศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับ สำริดประสิทธิเมมานับไม่ถ้วนนะครับ หรือว่าเต็งลังนะครับ เต็งลังคู่ละ คู่ละ เต็งลังยอดสุด เต็งลังยอดสุดเป็นคู่นะครับ เป็นคู่คู่ละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แจ้งความจำนงแจ้งความประสงค์ได้เลยที่ กองอำนวยการนะครับ ตอนนี้ก็เต็งลังเรามีสองคู่นะครับ บนยอดเรามีสองคู่ ส่วนเต็งลังที่ขนานข้างเรามีแปดคู่ด้วยกันนะครับ มีแปดคู่ด้วยกัน เต็งลังที่ขนาบข้างคู่ละ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อย่างที่เรียนไปแล้วนะครับ แสงเทียนหรือว่าแสงตะเกียง หรือว่าแสงเต็งลังสว่าง เปรียบดังแสงธรรมฉันใดนะครับ ท่านที่เช่าหาบูชาไปชีวิตก็จะรุ่งโรจน์สว่างไสวฉันนั้นนะครับ ก็เชิญเช่าหาบูชาได้เลย ส่วนธงนะครับ ส่วนธงที่ขนาบข้างบันไดนะครับ ตั้งแต่ ขั้นด้านล่างจนไปถึงด้านบนผืนละ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ผืนละ เก้าสิบเก้า บาท เรามีจำนวนจำกัดนะครับ เรามีจำนวนจำกัด เรามีได้รับอนุญาตจากพระพ่อบ้านแค่ ห้าร้อย ผืน ตอนนี้สั่งจองร้องขอมาแล้วก็ สามร้อย กว่าผืน เหลืออีกร้อยกว่าผืนไม่เยอะนะครับ หมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับ หมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับ ถ้า สั่งจองกันหมดนะครับ เช่าหาบูชากันหมด อันไหนหมดก่อนก็ถือว่า จำไม่ได้จ้ะ
ครับสาธุชนครับ เดี๋ยวขณะนี้นะครับท่านเฮียชูก็ได้ทำพิธีเปิดบันไดมีดนะครับตอนนี้ได้ทำพิธีเปิดบันไดมีดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฮัลโหล ครับคณะโอ้ องค์เฮียนเทียนเสียงเตนะครับกำลังเป็นอองค์ศักดิ์สิทธิ์พระองค์แรกที่ขึ้นบันไดมีดนะครับเพื่อเปิดทาง
ฮัลโหล องค์เส้งหงนะครับองค์แรกนะครับใส่ชุดสีเหลืองนะครับองค์แรกนะครับ อองค์ที่สองเนี่ย เป็นองค์องค์เอี้ยนเทียนนะครับเอี้ยนเทียนเสียงเตนะครับ
อ่านะครับ
ร่างทรงคือโกอ้วนนะครับ องค์ ชุดสีเหลืองที่ขึ้นไปใกล้ถึงยอดแล้วเนี่ยคือองค์เส้งหงนะครับ
อ่านะครับตอนนี้องค์กงเต็ก องค์เส้งอ๋องของเราก็ขึ้นไปถึงยอดด้านบนแล้วนะครับก็จะได้ ดึงธงนะครับดึงธงหรือว่าดึงของศักดิ์สิทธิ์ประสิทธิเมนะครับยอดที่สุดนะครับหรือว่าหยินติ่งเต๋อซ่านนะครับสูงเสียดฟ้านะครับก็ตอนนี้ก็ได้อยู่ด้านบนสุดนะครับบันได ขั้นที่สามสิบหกนะครับหรือว่าซาจับลักเทียนจองนะครับอย่างที่เรียนไปแล้วตอนนี้ก็องค์ได้ทำการ พุทธ เสกนะครับได้ทำการเสก อ่านะครับก็จะได้ทำการเสกนะครับพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ก็ได้อยู่ต่อหน้าองค์พระพักตร์ขององค์พระกิวอ๋องไตเตอ่านะครับนั่นคือธง ธง ด้านข้างที่ขนาบที่ขนาบบันไดมีดนะครับแต่ตอนนี้องค์ศักดิ์สิทธิ์ นะครับก็มีองค์ศักดิ์สิทธิ์หลายๆพระองค์นะครับหลายๆพระองค์ นะครับองค์ที่หนึ่งที่ขึ้นไปก็เป็นองค์กงเต็กจิหลงหรือว่าองค์เส้งอ๋องนะครับ ส่วนชุดสีเขียวนะครับที่ขึ้นไประดับที่สองก็เป็นองค์เฮียนเตียนเสียงเตนะครับองค์ที่สามก็เป็นองค์กิมเชียนะครับองค์ที่สี่ก็เป็นองค์บกเชียนะครับ แล้วก็องค์ดีโลเชียนะครับ นะครับโลเชีย หลายหลายพระองค์นะครับหลายหลายพระองค์แล้วก็มีองค์กวนอูอีกหนึ่งพระองค์นะครับทั้งหมดมีองค์ศักดิ์สิทธิ์สิบสองพระองค์นะครับก็แต่ละองค์ก็มีความศักดิ์สิทธิ์สำเร็จพิธีเมในแต่ละเรื่องต่างๆกัน
กองตีนะครับกองตี
อ่านะครับอ่าด้านบนสุดน่าจะเป็นองค์ โหลเชียนะครับองค์โหลเชียก็ได้ทำการ เสกนะครับเสกของศักดิ์สิทธิ์สำหรับพิธีกรรมการขึ้นบันไดมีดในค่ำคืนนี้ องค์ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นำธงนะครับนำธงเดี๋ยวองค์ศักดิ์สิทธิ์ก็จะลงมาทางไต่ลงมาทางเชือกนะครับไต่ลงมาทางเชือก ดูด้วยนะครับคนดึงเชือกดูด้วย นะครับ ดูด้วยไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆในขณะที่องค์ศักดิ์สิทธิ์กำลังไต่บันไดมีดหรือว่าขึ้นบันไดมีดไปเอาของศักดิ์สิทธิ์นะครับเปรียบเสมือน ฝ่าฟันข้ามอุปสรรคต่างๆนะครับเพื่อให้ไปอยู่ยอดที่สุดหรือว่าชั้นสุดยอดของชั้นฟ้านะครับอย่างที่เรียนไปแล้วเนาะ
แรงไม่โตกอย่าง
หรือว่าองค์เส้งอ๋องนะครับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งเพื่อเอาของศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเอาธงที่อยู่ด้านบนสุดนะครับตะกี้องค์เส้งอ๋องเอาธงด้านบนสุดสีเหลืองลงมาแล้วนะครับซึ่ง
นะครับรอก่อนนะครับ
เป็น ทัพขององค์เส้งอ๋องนะครับองค์เส้งอ๋องเป็นแม่ทัพประจำสีเหลืองนะครับก็ได้เอาธงสีเหลืองลงมาแล้วเดี๋ยวจะเอาธงสีอื่นๆลงมาทั้งห้าสีนะครับทั้งห้าสีนะครับหมายถึงทั้งห้าทิศ เจ้าหน้าที่ครับด้านบนยังมีอีกประมาณสักสามสิบผืนนะครับเพิ่มมาอีกสามสิบผืนนำขึ้นมาได้เลยครับได้ครับได้ครับได้ครับตรงบันไดมังกรและก็บริเวณด้านหลังมณฑลพิธีด้านบนนะครับน้องๆเอามาสามสิบผืนนะครับเจบัวเจบัวเอาขึ้นมาเลยเอาขึ้นมาเลยครับสามสิบผืนนะครับ อ๋อธงยังอยู่ข้างบนใจใจเย็นๆธงยังอยู่ข้างบนตอนนี้องค์ศักดิ์สิทธิ์กำลัง ได้ ได้ทำการเทวาภิเษกแล้วก็เอาลงมานะครับเอาลงมาธงยังอยู่ด้านบนนะครับเนื่องจากว่าด้านล่างที่เทวาภิเษกนี้อยู่ก็ ยังอยู่ในพิธีนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับได้ได้ทุกคนนะครับได้ทุกคนธงมีประมาณสามร้อยผืนนะครับหลายผืนนะครับครับก็ยังมีธงห้าสีที่อยู่ด้านบน ของบันไดมีดนะครับอันนี้สาธุชนท่านใดที่จะเช่าหาบูชาเชิญเชิญที่กองอำนวยการนะครับเชิญที่กองอำนวยการแล้วก็เต็งลังนะครับเต็งลังสองคู่นะครับก็เชิญที่กองอำนวยการเหมือนกันนะครับเอาไปติดบ้าน ติดบ้านติดรถติดเรือนะครับก็ถือว่าเป็นความสว่างไสวในชีวิตนะครับการไต่บันไดมีดนะครับในยักษ์สำคัญก็คือว่าการฝ่าฟันอุปสรรคนะครับพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์โบราณโบราณที่เรายึดถือกันมานับร้อยร้อยปีนะครับนี่คือสิ่งละอันพันละน้อยนะครับที่คนเฒ่าคนแก่ได้พร่ำสอนนะครับเรื่องราวพวกนี้ถ้าไม่มีดีก็ไม่นับถือกันมาเป็นพันพันปีนะครับจากตำนานสู่ตำนานแล้วก็สืบสานกันจากรุ่นสู่รุ่นนะครับนี่คือองค์เยเชียนนะครับหรือว่า แม่ทัพสีขาวนะครับแม่ทัพประจำทิศสีขาวก็ได้ไต่เชือกลงมาตรงบริเวณด้านล่างนะครับ
ฮัลโหล
ครับ
แป๊บแป๊บเดียวก็ถูก
ครับ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่นะครับ เมื่อเมื่อองค์ศักดิ์สิทธิ์เอาธงลงมาแล้วเนี่ย ให้นับซ่องรอยพื้นนะครับเพราะว่าคนที่จองไว้รับตัวเดียวเนี่ย
ครับตรงบริเวณด้านหน้านะครับน่าจะเป็นองค์ เยเชียนนะครับเป็นองค์เยเชียนนะครับแม่ทัพสีขาวนะครับ
น้องน้องผู้ไปไหนแล้วน้องผู้ ผู้ผู้มามาช่วยก็คงทางนี้ดิผู้ ผู้ผู้มาจี ตัวผู้ลงมาแล้วนะครับตัวผู้ลงมาแล้วนะครับเก้าสิบเก้าบาท อ่า พื้นนี้เป็นธงเหลืองนะครับมีธงเหลืองเป็น เหลงนะครับเป็นหูเหลงนะครับมีอยู่สองพื้นนะครับพื้นละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับมีสองพื้น จ่ายเลยครับข้างบนครับข้างบนใครจะรับพยันยกมือเลยครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่คนเดินเดินขึ้นไปเลยครับไล่คนครับ ยกมือยกมือได้เลยครับยกมือได้เลยใครจะรับทั้งพยันทั้งธงก็ได้นะครับ ที่ได้ธงไปแล้วเนี่ยเอาพยันไปอีกก็ได้นะครับ มีรถมีบ้านนะครับก็ไปวายกับรถกับบ้านเลย อันนี้วายนี้เลย อันนี้ตรงไว้ว่าน้องน้องบอย อ๋อตรงบันไดมีดนะครับ อ่าสีเหลืองมาแล้วสีแดงมาแล้ว เลือสีขาวสีดำแล้วก็สีเขียวอีกสองพื้นนะครับนะ แจกเลยครับแจกพยัน
อ่านะครับองค์
จ่ายเลยครับจ่ายเลยครับ
องค์สุดท้ายที่ลงมาเป็นองค์
เจ้าหน้าที่นะครับทำงาน
เป็นองค์จงสันหวงโจ
ได้ได้ดีมากนะครับ ยกมือเลยครับยกมือเลย ลงไปแล้วเอาผ้ายัน ไปอีกก็ได้นะครับ กับองค์เอลเชียนนะครับเทพเจ้าสามตานะครับ ตอนนี้กำลังเกี่ยวตะขอนะครับ เดี๋ยวยกตัวแล้วท่านจะเห็นนะครับเดี๋ยวยกตัวแล้วท่านจะเห็น โตฮูกิ้วหวังนะครับยังยังมีอีกไหมทางนี้ก็ยังยกมืออยู่ครับ ยังมียังมี ยังมีข้างบนยังมี เอาปรบมือครับถูกใจปรบมือครับ ทางนี้พยันครับทางนี้พยันครับมามาส่งให้น้องบัวไปเลยครับ ยันน้องน้องน้องเปียวพยันอยู่ติโตครับ น้องน้องพ่อน้องพ่อพยันติโตเบลเบล เบลเบลพยันติโตน้อง
อ่านะครับองค์เยเชียนก็ได้โรยตัวลงมาใช้ตะขอเกี่ยวนะครับตะขอเกี่ยวหรือเป็น
เดี๋ยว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 หลังจากเสร็จพิธีขึ้นบันไดมีดเนี่ย ให้ให้ท่านมามาแจ้งที่ประชาสัมพันธ์ได้เลยครับ ข้างบนยังมีไหมครับข้างบนยังมีไหมครับ ยกมือเลยครับยกมือเลยครับ ส่งสัญญาณหน่อยครับพยันครับพยัน พยันที่หองครับ ลูกหลานท่านใดที่ ได้สั่งจองไว้แล้วเนี่ยที่ยังไม่ได้รับไม่เป็นไรนะครับพอทางศาลเจ้าเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาเก็บไว้ให้ท่านแล้วนะครับ ยังเหลือตรงนี้อีกสองสองสองร้อยผืนนะครับ ครับองค์องค์นี้ร่างทรงนะครับ เป็นทีมงานของน้องแทนนะครับเป็นน้องแทนมามาช่วย ศาลเจ้ากิวอ๋องนะครับซึ่ง ร่างเนี่ยก็เป็นคนทรงอยู่ที่นี่นะครับ ตรงเกล ตรงเกลจุดละ ตรงตรงตรงที่หามเกี้ยวนะครับที่ออกเที่ยวในตลาดนะครับยังมีอยู่อีกสี่ห้าชุดนะครับ ชุดหนึ่งห้าผืน ชุดละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับคนคนท่านใดที่ต้องการจะเช่าบูชาขอเรียนเชิญนะครับ เอาประตู ต่อครับประตู หมกเชียครับหมกเชียองค์นี้เป็นผาทรงหมกเชียครับ พยันยกมือได้เลยนะครับพยันยกมือได้เลยนะครับข้างข้างหนองหนองแบงหนองแบงไงก็ให้เห็นเลยยัง จุกเตจุกเตจุกไปดูไปดูไปดูเตจุก